สวัสดี วันศุกร์ ที่ 23 ชุดนี้เป็น ตัวผู้ 4 ตัว ผู้ 4 นะครับ นี่ครับ ผู้ 4 ตัวสวยมากครับพม่าสายเหนือ นี่ครับ พม่าสายเหนือพม่าสายตีพม่าพัฒนา แม่เป็นพม่าสายเหนือ100นะครับ นี่ครับ สวยมากครับ แม่เป็นพม่าสายเหนือ เทา300,000บวกแข้งสั่งนอนบวกแม่เทา70,000สายเหนือนะครับส่วนสายพ่อเป็น ชั้นหลานแสนกลมหานครไทยสันเสือดำสังเวียนแตก ผู้สีนะครับ นี่ครับ ผู้สีครับสวยมากนะครับ ชุดนี้ กระดูกโครงสร้าง แข็งแกร่งแน่นอนครับ เบอร์แข้งหนักรุนแรงเร็วแม่น คมแผลตาพิเศษนะครับไม่ต้องห่วงครับ สายพ่อสายแม่ ตาอาชีพกินตาเป็นอาหารนะครับ สายพ่อสายแม่กินตาเป็นอาหารแน่นอนครับไม่ต้องห่วงครับ กระดูกโครงสร้างดีจิตใจดีนะครับ รอยโตครับ นี่ครับ สวยทุกตัวครับแข็งแรงสมบูรณ์ ไม่มีที่ตินะครับ ครับ ชุดนี้4ตัวครับ แข็งแรงสมบูรณ์ไม่มีที่ติเลยนะครับพม่าสายเหนือครับ สายเหนือสายแข้งหน้า ไร้ที่ติ สวยจัด สวยมากนะครับ ผู้4ตัวนะครับ ใครสนใจก็สอบถามได้นะครับ สนใจก็สอบถามเข้ามาได้ครับ พม่าสายเหนือพม่าเบอร์แข้งพม่าสายตีนะครับ วิ่งสั้นสลับยาวนะครับ แข้งหน้าจัดจ้านครับ แข้งหน้าจัดจ้านเบอร์แข้งหายห่วง สนใจก็สอบถามได้ที่ 0821104371 นะครับ 4 ตัว สวยทุกตัวครับ รอยโตกระดูกโครงสร้างแกร่งแน่นอน ไม่ต้องห่วงครับ ชุดนี้ สายตีแน่นอนครับ